ครับก็วันนี้นะฮะ ได้รับเกียรติจากคุณพงษ์ไพโรจน์ไม่รู้มีใครรู้จักยัง <laughs> แล้วก็เขาเนี่ยตอนเขามาเคยมาเรียนคอร์สเขียนหุ่นยนต์กับผมนะฮะเมื่อปีสองปีก่อน แล้วก็ไปเขียนหุ่นยนต์เองนะฮะสำนักงานบัญชีของเขานี่อยู่ที่เพชรบุรี ปัจจุบันนะฮะก็มีหุ่นยนต์อยู่ประมาณห้าตัวใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็พนักงานก็ลดน้อยลงไม่ต้องใช้ ที่แม่เคยป่วยจากการเป็นเจ้าของสำนักงานบัญชีก็ หายป่วยลงเพราะไม่ต้องทำงานหนักนะครับ
หายป่วย
ตอนนี้คุณโมเวโรนี่เรียนปริญญาเอกก็กำลังทำวิทยานิพนธ์เรื่องของการใช้ อาร์ พี เอ สำหรับงานสำนักงานบัญชีอยู่ ซึ่งก็เกี่ยวกับทุกท่านที่มาเรียนคอร์สสำนักงานบัญชีนี่แหละ ก็คุณไพโรจน์นี่คือต้นแบบที่ Yellow เปิดคอร์สสอนหุ่นยนต์ อาร์ พี เอ เนี่ยครับเรียนไปแล้วไม่ได้ไปทำจริง คือมาเรียนก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะทำได้เองจริงๆก็ประมาณไม่เกินสองคน <laughs> คุณไพโรจน์นี่คือหนึ่งในนั้นนะฮะ แล้วก็เป็นปริญญาเอกทางด้าน อาร์ พี เอ ด้วยอ่ะเดี๋ยวผมอยากให้คุณมาพูดนิดนึงเผื่อเป็นให้เป็นไอเดียสำหรับคนที่กำลังทำสำนักงานบัญชีอยู่คุณไปเรียนมาหลายที่อะไรยังไงบ้างอ่ะขอเวลาสักสองนาทีพอนะไม่ต้องพูดเยอะ
สองนาทีได้ครับก็สำหรับอาณาที่ผมเรียนมาครับตอนแรกๆอะครับช่วงแรกที่ ที่ผมเรียนอะเรียนจาก Yellow มาก่อนซึ่งผมก็ไม่ได้อะไร
เฮ้ย
ช่วงแรกช่วงแรกช่วงแรกไม่ได้อะไรแต่ว่าช่วงแรกแบบอื่นๆช่วงช่วงแรกช่วงแรกแบบว่ายังยังทำไม่ได้แต่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตัดตรงนี้นะฮะ
เอาที่ที่เคยเรียนมามาลองทบทวนดูอะครับเพราะว่าผมก็ใช้วิธีอัด เทปไว้แล้วก็ไปเขาเรียกอะไรนะไปอ่านแล้วก็ไปฟัง
ครับ
ทบทวนทบทวน
ทบทวนแล้วพอทบทวนเสร็จปุ๊บผมก็เริ่มทดลองทำทีละตัวทีละตัวสุดท้ายอะครับ ผมก็นั่งกำหนด concept ของงานบัญชีตัวเองต้องไล่ดูตั้งแต่ four Excel เลยว่า Excel อะครับสุดท้ายอะเราผูกอะจะให้หุ่นยนต์ไปทางไหนแต่ Excel อะครับสุดท้ายมันต้องอ่านเทคแต่อ่านสูตรไม่ได้